มาลม
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะหาพี่ห้อยหรือว่าเพจมูนไลท์21ถ้าผมชนะผมจะขอเป็นลูกศิษย์แต่ถ้าผมแพ้ผมจะไม่ขออะไรเลย
พี่ถามหน่อย เอ็งเอาอะไรชี้มาเล่น2-1กับพี่ ชนะอยากเป็นลูกศิษย์โอ้โห มันรู้ไหมนี่ว่ามูลไลท์มันเป็นขนาดไหนเอาตรง อันนี้ไม่ได้จัดฉากนะครับทุกคนนี่คือเขามาท้าผมนะเขาบอกว่าอยากเล่น1-1แต่เขาบอกว่ากลัวไม่ไหวนะครับผมก็เลยให้2-1ไปเลยผมเข้าถ้าเขาชนะผมได้ ผมจะให้เป็นลูกศิษย์แต่ถ้าเขาแพ้คือต้องไปฝึกมาใหม่แล้วก็เพิ่มจำนวนคนมาเพิ่มอีกครับผมมัน2-1มันน้อยไปนะครับผมมานี่เขาบอกกดเลยครับผมจัดไปฮะ
โดนโถมแบบนี้อันตรายอยู่นะโหขีดแล้วผมขีดแล้วมาดิ จะเป็นลูกศิษย์เหรอน้องยากหน่อยนะ โอ้โห ลวงหนึ่ง มาลม โอ้ยล่วง โอ้โหไม่ตาย โอ้โห ไม่ตายครับน้อง ไม่ตายโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย สัมออย ยิงหัวไม่ตาย ผมไม่ไหวแล้วน้อง ล่วง ล่วงโอ้ยล่วงหนึ่ง
First blood.
มาดิหนุ่มมาดิหนุ่ม มาดิหนุ่ม มา ไม่โดน มาดิหนุ่มโอ้โห ไม่พันยาวะน้อง โอ้ยนี่ด้วงอีกแล้ว ดิ มาดิ มาดิ มาดิโอ้โอ้ หมวกปิวอ่ะ โอ้ไอ้บ้าเอ้ยมาดิ มาดิอะไรวะ มาดิน้อง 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 มาดิร่วงแค่นั้นแหละ มาดิน้องมาดิน้อง วิ่งมาอย่างงี้ วิ่งมาอย่างงี้ มาดิน้อง ว้าย อะไรวะ มีเหล็กไหลหรือไง โอ้โห โดนแต่ตัว ล่วง ล่วง โดดไปทำไมน้องโดดไปทำไม นี่เหรอ จะมาเป็นศิษย์มูลไลท์อ่ะ ฮัลโหล อ้าวล่วงเอ้า มันล่วงง่ายจังไหมนั่นน่ะอะ ขอเม็ดเดียว ขอเม็ดเดียว บอกแล้วขอเม็ดเดียว โอ้โหไม่ไหววะน้องเองไม่ไหววะ แต่มันเป็นสิทธิ์มูลไลท์ยากนิดนึงนะเอาจริงอย่างนี้แหละพี่ไม่อยาก test clan อ่ะถ้าพี่ test อ่ะมันไม่ค่อยมีใครผ่านเลย นักเลงคีย์บอร์ดก็เยอะ นี่ฮะ มา test ลูกทรงลูกศิษย์ เนี่ย ได้แค่นี้สกอร์เดียว
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.